โจโจคลิปนี้จะมาแรปให้กับทนายดีทนายเด่นทนายเจ๋งทนายเปี่ยมคุณภาพของประเทศไทย Happy Birthday ทนายกอล์ฟศุภกฤตขอให้ชีวิตคุณมีแต่ความเจริญในชีวิตโจปลอดทุกข์ปลอดโรคปลอดภัยเฮงเฮงปังปังโด่งดังโด่งดัง อายะใช่ใช่อายะใช่ใช่อายะทนายที่คอยผดุงความยุติธรรม โจโจเขาเกิดวันที่2พฤษภาโจโจเขาเปลี่ยนจรรยาบรรณทางกฎหมายเต็มอัตราโจโจ Happy Birthday ครบ27 ปีทนายกอล์ฟศุภกฤตโจโจ สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Rapake ผู้ชายสายพันหล่อเท่ใจนิ่งดั้งเดิมอีกแล้วนะครับท่าน คลิปนี้ก็มาแรป Happy Birthday ให้กับทนายกอล์ฟศุภกฤตนะครับ ซึ่งเขาเกิดในวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ก็อายุครบรอบ 27 ปีบริบูรณ์แล้วนะครับ Rapake ก็ขออวยพรให้กับทนายกอล์ฟศุภกฤตมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสุขสมความปรารถนา ร่างกายแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยจากโควิด จากไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ต่างๆ และโรคภัยต่างๆ อย่างถาวรไปเลยนะครับ แล้วก็มีอาชีพเป็นทนายก็ขอให้อยู่คู่สังคมไทยเพื่อผดุงความยุติธรรม เช่นนี้ตลอดไป แล้วขอให้ได้ลูกค้าเยอะๆ ร่ำรวยเฮงๆ ปังๆ นะครับ Rapake เอาใจช่วยอยู่เสมอตลอดไปนะครับ คลิปนี้ Rapake ขอลาไปก่อน โจโจ